สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอเต้ดัมซิ่งครับผม วันนี้มาอยู่กับเจ้าทูโทนอีกแล้วนะครับ วิ่งปากบ่ออยู่บัวเชษครับ บ้านออด ออดแอด วิ่งอยู่2คันครับ รถผม1คัน รถเตะ1คัน ไม่ได้เอารถมาเยอะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่างานจะไม่เยอะ ครั้งที่แล้วไอ้ป๊อกแกว่าเอา200เที่ยวเนาะ แต่บ่อขุด นี่ครับ ครั้งนี้เราเลยเอารถมาน้อย พอเอารถมาน้อยครับ โอ้งานเยอะครับ อ้าว โอ้ เป็นไรครับเนี่ย สงสัยจอดแค่กระบะ สระประมาณ2งานถึงไหมป๊อก ไม่ถึงหรอกเนาะ
งานกว่า
งานกว่าๆครับ หัวหน้าเหลิมก็กลับมาขับแล้วนะครับ นี่ป๊อกก็ว่างงานครับ เดี๋ยวก็รถประจำตำแหน่งใหม่ป๊อกก็คันนี้แล้วกันครับนี่ คันสีส้มครับ เหมาะแล้วครับ
อะไรก็ได้ให้แต่นายสั่ง
<laughs> เดินเล่นพอครับ ไม่ต้องทำงานครับ นี่ครับ นี่ นู่นครับ ที่เท ปากบ่อจริงๆครับ ขึ้นจากบ่อก็เทเลยครับ น้ำนี้ไม่ใช่น้ำออกนะครับเนี่ย เป็นน้ำที่ฝนนั้นฝนตกครับ ส่วนนี้นี่เพิ่งไม่ถึงปีนะครับนี่ ดูการพัฒนาตอนนั้นผมมาเดือนมิถุนา เดือนกรกฎานี่แหละปอก ตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะ
แล้วปลายยางนี่ของเกด้วยบ่
ไม่ใช่ เนี่ยพี่มาขุดสระลูกเนี้ย แล้วก็ถมตรงเนี้ยนิดหน่อย แค่นั้น ดูไม่ถึงปี มีห้องน้ำ มีห้องครัว มีห้อง ให้พนักงานพักมีบ้านครับ แล้วก็สระเลี้ยงปลาเล็กๆตอนนี้ก็ขยับขยายครับ นี่ครับ สระอีกลูกหนึ่งครับ ทำโคนทุเรียนนะครับ เนี่ยถ้าได้ลูกรังเนี่ยไปทำโคนทุเรียนอ่ะแถวนี้ปลูกทุเรียนขึ้นนะปอก จริงๆไอ้แม็กซอสกุลงามอ่ะ ปลูกขึ้นอ่ะ
เป็นพุทธ
นั่นแหละ
โดกแล้วไม่ใช่บอก
ไม่ใช่ลูกแล้วบ่ ครั้งที่แล้วเอา140มาครับครั้งนี้กลัวงานน้อยครับเอาเจ้าทูโทนมา งานเยอะครับ140ไม่ว่างด้วยแหละครับต้องถมให้แม่ครับ แม่จองคิวตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูนะครับ ได้คิวเกือบปิดฤดูแล้วครับ งานนี้ มาเทให้พี่ญาติก่อนแม่ก็ว่าลัดคิวแม่อีกนะครับ ของตายครับไว้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ฝนตกก็โดนด่าแค่นั้นเองครับ แขะกระบะแล้วครับติดกระบะ รุนแรงครับ
มาแต่นี้ไม่กลัวเฮ็ดเลย ครับ
พี่พาป๊อกมาดูพื้นที่เฉยๆนะนี่พรุ่งนี้ก็มาเด้อ ตอนเดียวไง เนี่ยป๊อกก็เนี่ย เดี๋ยวพี่บอกว่าทำอะไรยังไง โอลิฟเอ้ยครึ่งกระบะแล้ว เรามาอยู่น่าจะวันที่3วันที่4แล้วครับเพราะว่า มาวันแรกคือหลังจากว่าฝนตกแรงนะครับ วิ่งจมวิ่งจมไม่มีคนขับรถไถครับ ไปไหนอ่ะจะเอาไปซ้ายอ่ะ ลวงครับ ส่วนมากเจ้าทูโทนนี่ได้แต่ปากบ่อนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าที่เทเป็นยังไง ต่อเตะขุดนะครับวันนี้ อ๋อฝีมือ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันบ้างครับ นี่นะครับโอ้โหแบบสุดยอดเลยครับ ที่เททำไว้ปลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำโคนทุเรียนเนี่ยนะครับตรงนี้ โอ้ โอ้ หล่นแล้วครับดิน วิ่งสบายสบายครับปากบ่อ โอ้ น่าจะติดเยอะนะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่รู้กี่ไร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าคุณปู่ตอเตะขึ้นบ่อบ้างครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลุด น็อตสลักขาดนะครับ ดูสระครับ โอ้ แคะดินนะครับ น็อตไม่มีว่ะ หลุดนะครับ สลักหลุด น็อตหายบ่ ไม่มีน็อตใส่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปซ่อมรถนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ